ช่วงที่ เริ่มจะหยอดเราก็ต้องให้น้ำให้ปุ๋ยทางน้ำไปก่อนสักครั้งหนึ่ง พอได้สักสองสามวันเราก็ปลูก ไอ้สายพันธุ์นี่แล้วแต่เราจะชอบถ้าคนเก่งก็เขาจะเลือกสายพันธุ์เปลี่ยนสายพันธุ์ไปเรื่อย สายพันธุ์ ของผมนั่นเปลี่ยนหลายครั้งต่อแปลงเราก็เปลี่ยนไปเรื่อย ตอนนี้อายุของแตงนี่ก็อยู่ประมาณสัก สิบห้าวันเนี่ย ช่วงเนี้ย
ลุงปลูกกี่ไร่คะ
มันปลูกทีละไร่เพราะว่ามันไม่มีคนงาน ช่วง พออีกสัก พอมันได้ยี่สิบกว่าวันเนี่ยแตงมันจะโตไว แขนงก็จะเริ่มออกอย่างเงี้ย แขนงเริ่มออก พอสักพัก พอได้เดือนนึงก็จะเริ่มได้เก็บ เดือนเดือนหนึ่งอีกอีกห้าวัน ที่จะได้เก็บแตง แต่นี้ผมปลูกพันธุ์ใหม่จะลองดูเนี่ย ดาวทองตัวเนี้ย
พันดาวทอง
ครับ เพราะว่า ลูกเขาว่ามันสวย
ดูดูแลยากไหมลุง
หน้าหนาวก็ดูแลยากหน่อยเพราะว่าเราต้องดูอากาศถ้าลมแรงเราก็ต้องมีผ้า ผ้าสแลนขึงไม่ให้ลมมันเข้าเยอะ
ค่ะ
แต่ราคาถ้าหน้าหนาวมันจะดีกว่าหน้าฝน เพราะว่ามันทำยากกว่ากันเยอะหน้าหนาว
หน้าลุง
แต่ช่วงนี้มันมีแดดเนี่ยใบมันเพิ่งได้สวยดูใบก็รู้
มีแมลงรักษายังไงค่ะยา ไม่ให้แมลงมารบกวน
ยาส่วนมาก ถ้าเอาไม่อยู่จริงก็ต้องพึ่งตลาดแต่ผมจะใช้แต่ยาไอ้พวกหมักเอง หมัก หมักแล้วก็เอามา
ปุ๋ยหมักเหรอคะ
ขับปุ๋ยยาหมักก็มีปุ๋ยหมักก็มี
ยาหมัก
ส่วนมากก็จะใช้ ปุ๋ยทางสายน้ำหยดเนี่ยจะใช้ประจำ สองสามวันจะใช้ทีนึง ตอนนี้ ใส่ยูเรียอยู่ แล้วก็ปุ๋ยผมหมักเองด้วย
ขอบคุณค่ะ
ใบกำลังสวย อีกสัก
อันนี้ปลูกกี่ไร่คะลุงเนี่ย ไร่หนึ่งใช่ไหมคะ
ประมาณไร่หนึ่งปกติ
ไร่หนึ่ง
ที่ตรงนี้มัน จาก หลักหลักเขตตรงนั้นน่ะ มันจะอยู่ที่สองไร่แต่นี้ผมปลูกร่องห่างมันสะดวกอ่ะ
ค่ะ
ถ้าร่องห่างๆเนี่ย เวลานั้นเราเดินง่าย
อันนี้แปลงนี้ขั้นอนุบาลเนาะลุงเนาะ
อ่าอนุบาลอยู่
อนุบาล ได้กี่วันคะลุง
สิบห้าวัน
สิบห้าวัน และแปลงแปลงถัดไปนี่เก็บแล้วใช่ไหมคะลุง
เก็บมาได้สิบกว่าวันแล้วนะ สิบเอ็ดวัน แปลงแปลงหนึ่งก็จะอยู่สักเต็มที่ก็อยู่ยี่สิบห้าวัน
ยี่สิบห้าวัน
ทั้งหมด
รู้ค่ะแปลงนู่น
ช่วงนี้ปุ๋ยมัน แพงปุ๋ย ตลาด
กำลังสวยเลยค่ะ
ประมาณยี่สิบห้าวันนะลอง จากวันนี้ไปอีกสิบวันมาถ่ายอีกเนี่ยจะสวย จะเริ่มออกดอก
คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ อันนี้แปลงขั้นอนุบาลนะคะ ปลูกแตงกวานะคะ